หาดสวยทะเลใส ท่องไพรน้ำตกจำปูน ศูนย์ผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทอง ลองอาบน้ำแร่ แลถ้ำเขาพลู ดูแข่งเรือโบราณ แหล่งวิทยาการแม่โจ้ ความเป็นมาของชื่อละแม อาจจะเป็นการเรียกเพี้ยนมาจากคำว่า ลาแม่ เกิดจากสภาพภูมิศาสตร์ท้องถิ่นริมอ่าวไทย ตั้งแต่จังหวัดตราดเรื่อยมาจนปักษ์ใต้ตอนล่าง จึงเป็นไปได้ว่ามีคนไทยที่ย้ายลงมาจากทางเหนือพูดภาษาขอมเพี้ยนเสียงเป็นละแม
ตำแหน่งที่ตั้ง อำเภอละแมตั้งอยู่ทางทิศใต้สุดของจังหวัด อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองชุมพรประมาณ 98 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครตามเส้นทางรถยนต์ประมาณ 561 กิโลเมตร สภาพพื้นที่ อำเภอละแมมีเนื้อที่ประมาณ 339.98 ตารางเมตร คิดเป็นร้อยละ 5.61 ของเนื้อที่จังหวัดชุมพร โดยสภาพภูมิประเทศของอำเภอละแม มีลักษณะลาดเอียงเป็นรูปยาวจากทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออก โดยแบ่งลักษณะทางกายภาพออกเป็น 3 ส่วนคือ ด้านตะวันตกสุดเป็นป่าและเทือกเขาสูงชัน สลับซับซ้อนทอดตัวจากเหนือสู่ใต้ เป็นที่ตั้งของป่าสงวนแห่งชาติป่าละแม และเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าจำปูน หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ควนแม่ยายม่อน ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของอำเภอสามสายคือ คลองละแม คลองเสร็จ และคลองดวด พื้นที่ลาดต่ำมาทางทิศตะวันออกสู่ตอนกลางของอำเภอ ซึ่งเป็นที่ราบสูงมีเนินเขาสลับประปราย แล้วต่อเนื่องมายังด้านตะวันออกสุด ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มจนจรดที่ราบชายฝั่งทะเลอ่าวไทย อาณาเขต ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอหลังสวนและอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทิศตะวันออกติดต่อกับชายฝั่งทะเลอ่าวไทย และทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร เขตการปกครอง แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 4 ตำบล 47 หมู่บ้าน ดังนี้ ตำบลละแม 20 หมู่บ้าน ตำบลสวนแตง 10 หมู่บ้าน ตำบลทุ่งคาวัด 8 หมู่บ้าน และตำบลทุ่งหลวง 9 หมู่บ้าน การปกครองท้องถิ่น มีองค์กรปกครองท้องถิ่น 5 แห่งคือ 1. เทศบาลตำบลละแม 2. องค์การบริหารส่วนตำบลละแม 3. องค์การบริหารส่วนตำบลสวนแตง 4. องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวง และ 5. องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งคาวัด ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ อาชีพเกษตรกรรมประมาณร้อยละ 90 แยกเป็น สวนยางพาราจำนวน 64,649 ไร่ สวนปาล์มน้ำมันจำนวน 55,918 ไร่ สวนกาแฟจำนวน 6,959 ไร่ สวนมะพร้าวจำนวน 4,738 ไร่ สวนผลไม้จำนวน 13,605 ไร่ รับจ้างประมาณร้อยละ 5 ค้าขายและกิจการพาณิชย์ต่างๆ ประมาณร้อยละ 3 ประมงและอื่นๆ ประมาณร้อยละ 2 การปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์ของเกษตรกรอำเภอละแม โดยตั้งกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ต่างๆ
สภาพปัญหาของพื้นที่ 1. ปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรในฤดูแล้ง เนื่องจากพื้นที่อำเภอละแมเกือบทุกหมู่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมสวนผลไม้และผักสวนครัว ในฤดูแล้งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการเกษตรทำให้พื้นที่การเกษตรดังกล่าวได้รับความเสียหาย 2. ปัญหาเส้นทางคมนาคม เนื่องจากพื้นที่อำเภอละแมบางส่วนยังเป็นพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร เส้นทางคมนาคมยังเป็นถนนลูกรัง การสัญจรไปมาจึงไม่ได้รับความสะดวกปลอดภัย ท้องถิ่นมีงบประมาณไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว 3. ปัญหาอุทกภัย เนื่องจากพื้นที่อำเภอละแมมีลักษณะลาดเอียงเป็นรูปยาวจากทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออก ในช่วงฤดูที่มีฝนตกหนักน้ำป่าจะไหลลงสู่ลำห้วย ลำคลองต่างๆ ออกสู่ทะเลอ่าวไทยทำให้พื้นที่ปลายน้ำเกิดปัญหาอุทกภัย การแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอละแม ด้วยพื้นที่อำเภอละแมมีความลาดเอียงของพื้นที่จากทางทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออก ในช่วงฤดูฝนมักเกิดปัญหาน้ำหลากและลำน้ำลำห้วยมีสภาพตื้นเขิน มีตะกอนทับถม มีสิ่งกีดขวางทางน้ำ ทำให้น้ำไหลหลากเอ่อล้นเข้าพื้นที่ทางการเกษตรและบ้านเรือนของราษฎร อำเภอละแมจึงมีการเสนอโครงการขุดลอกลำน้ำลำห้วยต่างๆ ตลอดจนประสานหน่วยงานชลประทานก่อสร้างฝายน้ำล้นประตูน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ และป้องกันบรรเทาน้ำท่วม และสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เร่งดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่ยังเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก และรายงานข้อมูลให้อำเภอทราบเพื่อดำเนินการหาแนวทางแก้ไขต่อไป จุดเด่นของอำเภอละแม 1. ความสามัคคีของผู้นำท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ สามารถดำเนินกิจกรรมและให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้ด้วยความเรียบร้อย 2. พื้นที่อำเภอละแมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่น บ่อน้ำร้อนถ้ำเขาพลู หาดตะวันฉาย หาดทะเลงาม น้ำตกจำปูน และตลาดนัดใต้เคี่ยม ตลาดนัดชุมชนที่ชาวบ้านน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 มาเป็นหลักในการดำเนินการ